หงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 ลิเวอร์พูลครับก็เปิดแอนฟิลด์ครับพลิกกลับมาเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้5-1นะครับใช้คำว่าเกือบจะหลับแต่กลับมาได้แล้วกันนะครับในเกมนี้คือดูผลสกอร์เนี่ยมันขาดลอยเลยครับ 5-1 แต่ตอนที่โซลันกี้เด็กเก่ายิงเข้าไปเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลก เงียบกันกริบ และก็รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยรถแห่ที่จองไว้ต้องบอกว่าเลื่อนไปก่อนหรือเปล่าเพราะก่อนเกมเนี่ยลิเวอร์พูลขอเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นไม่ต้องชนะก็ได้1แต้มก็ได้พวกเขาก็จะเป็นแชมป์ทันที แต่การที่โซลันกี้เด็กเก่ายิงแบบนี้เงียบกริบกันไปทันทีครับคือต้องบอกว่าเกมนี้สเปอร์เนี่ยจัดตัวมาแบบว่าพร้อมโดนเลยครับส่งนักเตะสำรองเนี่ยลงเยอะมากๆครับอย่างเช่นคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นเควินดานโซกับเบนเดวิสตรงกลางเป็นอาร์ชีเกรกับเบิร์กวอลนะครับ แนวรุกกอสรันกี้เบนนันจอห์นสันมาเทียสเตลอะไรพวกนี้ แต่มานำก่อน 1-0 แต่เล่นที่แอนฟิลด์ครับจะฉลองแชมป์วันนี้จะเอาวันนี้เนี่ยรถแห่มาพร้อมแล้วเนี่ยดีอาร์สแม็กอลิสเตอร์กักโบคนละ1ประตูครับ จบครึ่งแรก พลิกกลับมานำ 3-1 ครึ่งหลังซาร่า 4-1 และเดสซินีอูโดกี้ สมทบทุนให้อีก1ประตูกลายเป็น 5-1 ครับลิเวอร์พูลฉลองแชมป์ พรีเมียร์ลีกสมัยที่2ลีกสูงสุดของอังกฤษสมัยที่20ไปครองได้สำเร็จครับต้องบอกว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของโควิดมานะทำให้เฉลิมฉลองเนี่ยไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่แต่คราวนี้ครับไม่มีอะไรหยุดฉุดพวกเขาอยู่แล้ว เวลาผ่านไป5ปี ลิเวอร์พูลกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งครับ 2019-2020 ครับนั่นคือฤดูกาลยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับว่าผลงานพวกเขานั้นสุดยอดครับ38 นัดเก็บไปถึง 99 คะแนนยิงไป 85 ประตูที่คนอาจจะบอกว่าบอลของอาร์เนอร์เนี่ยเล่นไม่เห็นสนุกสุดมันบุกไม่มันเลยแต่ณตอนนี้ครับลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์เนี่ย ผลงานก็ไม่ธรรมดานะครับยิงไป 80 ประตูแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ นะและก็แพ้ไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นคือการแพ้ต่อฟอเรสต์และก็ฟูลแลมนะเป็นอะไรกับฟอร์ฟันแล้วก็ตัว F หรือเปล่านะฮะแพ้มา2เกมกับ2ทีมนี้นั่นเองนะฮะคือในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์เนี่ยอาจจะดูว่าเล่นบอล play safe แต่เกมไหน ที่เขาทำได้เขาก็ทำเขาก็เอาด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าครับนี่คือหนึ่งนักเตะที่ผลงานดีแล้วก็โดดเด่นแบบสุดๆเลยทีเดียวครับในฤดูกาลนี้เนี่ย ดาวซันโวไม่น่าจะหนีไปไหน King Assist ก็ไม่น่าจะหนีไปไหนเหมือนกันนะครับผม 18 Assist 28 ประตู ผลงานนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมรวมไปถึงเหล่าผู้เล่นรอบกายที่เป็นแนวรุกดิอาส กักโป โชตา โซโบสไลอะไรพวกนี้นะเคอร์ติสโจนก็เป็นตัวปิดทองหลังพระได้เป็นอย่างดีแม็กอลิสเตอร์ก็เล่นได้อย่างดีคือฤดูกาลนี้มันดูกลมกล่อมเลยครับผมแนวรับฟานไดโกนาเต้จาเรลคอนซาประตูแม้กระทั่งเคเรเฮอร์หรือจะเป็นอดิซงเบเกอร์พวกนี้ต่างช่วยกันได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ก็เป็นการ ส่งสั่งลาเทรนต์อาเล็กซานเดอร์อาโนก็จะเป็นยุคของคอนเนอร์แบดลีย์หรือจะเสริมใครมาเพิ่มหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ ต้องขอชื่นชมนะครับว่านี่คือฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องให้นะครับว่าเป็นวันของพวกเขาฤดูกาลของพวกเขาปีของพวกเขาแม้ว่าจะเป็นแค่แชมป์เดียวของลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นการคว้าแชมป์ที่ สุดยอดและก็ไร้เทียมทานเป็นอย่างมากสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลเลยทีเดียวนะครับคือต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยอันเก้พอสเซโคครูไม่รู้เหมือนกันว่าไปจุดไฟให้กับนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเดือดดาลอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอันเก้ก็บอกว่าเขาจะทำให้เกมที่แอนฟิลด์นั้นเนี้ย งานเลี้ยงหรือว่าปาร์ตี้เนี่ยต้องกร่อยสุดๆเพราะว่าฉลองแชมป์ไม่ได้เพราะพวกเขานั้นจะบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แต่สุดท้ายครับโดนไป5ประตูอิ่มกันไปเลยทีเดียวนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเมาหมัดไปถึงเกมยูโรปาลีกรอบรองเจอกับโบโดกริมกลางสัปดาห์นี้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับเกมนี้ลิเวอร์พูลคุณภาพคับแก้ว ยิงกันคนละ1ประตูแม้กระทั่งสเปอร์ยังมาช่วยยิง1ประตูยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากครับยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับกับแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่2และ เป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษสมัยที่20สุดยอดเป็นอย่างมากยินดีด้วยครับ